ดีกว่าไหมถ้าคุณยังมียอดขายแบบง่ายๆเลยนะครับหลักล้านด้วยนะครับในประเทศกัมพูชาครับ ผมพลเจ้าของเพจ connection asia dot com นะครับจะมาแนะนำเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับ อีบุ๊ก เล่มนี้นะครับ อีบุ๊ก เล่มนี้ฮะพิเศษยังไงบ้างนะครับ อีบุ๊ก เล่มนี้ถือเป็นคัมภีร์เล่มเอกสำหรับมือใหม่ในการไปทำตลาดในกัมพูชานะครับเราจะเขียนแบบง่ายๆและเข้าใจง่ายๆนะครับยกตัวอย่างเนื้อหาใน อีบุ๊ก กัมพูชาเล่มนี้นะครับก็คือสินค้าอะไรที่คนกัมพูชานิยม การส่งของไปประเทศกัมพูชาแบบไหนที่ง่ายที่สุดและประหยัดที่สุดและรวดเร็วที่สุดการตั้งราคาให้ตรงใจคนกัมพูชาคือพอตั้งราคาไปแล้วเนี่ยคนกัมพูชาตัดสินใจง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับรวมทั้งเมื่อเราขายได้แล้วนะครับเราจะโอนเงินกลับมาประเทศไทยยังไงนะฮะใน อีบุ๊ก กัมพูชาเล่มนี้มีบอกทั้งหมดและพิเศษกว่านั้นนะครับเรายังมีรายชื่อแม่ค้าออนไลน์ในประเทศกัมพูชารวมทั้ง keyword สำคัญสำคัญในที่สำคัญมากนะครับของประเทศกัมพูชาที่คนกัมพูชา search หาบ่อยๆ อีบุ๊ก เล่มนี้จะมีบอกทั้งหมดนะครับที่บอกมาทั้งหมดเนี่ยนะครับราคานะครับเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ แต่ช่วงนี้นะครับผมเข้าใจอยู่นะฮะในช่วงโควิดนะฮะการใช้จ่ายใช้สอยเนี่ยฮะเราก็ต้องประหยัดผมขายเพียงหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเฉพาะนะครับเฉพาะห้าสิบท่านแรกนะครับเราจะดึงเข้ากลุ่มปิดของเรานะครับในกลุ่มปิดเนี่ยเราจะมีอัปเดตข้อมูลข่าวสารไม่ว่าจะเป็นทั้งลาวและกัมพูชาอยู่ในกลุ่มปิดกลุ่มนี้นะครับรวมทั้งมีอะไรเคลื่อนไหวใหม่ๆหรือเทคนิคการขายใหม่ๆหรือเทรนด์ใหม่ๆในประเทศกัมพูชาเนี่ยเราก็จะมาไว้ในกลุ่มปิดรวมทั้งสามารถพูดคุยกับผมโดยตรงได้ด้วยนะครับเกิดมีปัญหาไปทำแล้วไม่เข้าใจหรือติดปัญหาอะไรสามารถพูดคุยกับผมโดยตรงได้เลยนะครับอย่างนั้นอย่าพลาดนะครับ อีบุ๊กกัมพูชาเล่มนี้นะครับถ้าคุณคิดจะไปขายในประเทศกัมพูชาคุณต้องมี อีบุ๊กเล่มนี้นะครับเป็นคัมภีร์ในการทำตลาดในกัมพูชาครับขอบคุณมากครับ